ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Mastar แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกและข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สมรรถนะสูงหรือเครื่องบินล้ำสมัย และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานแห่งท้องฟ้าอย่าง McDonnell Douglas F สิบห้า Eagle กับการอัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่ที่ครองความเหนือชั้นทางอากาศมาอย่างยาวนาน และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความเป็นหนึ่งในโลกของเครื่องบินรบ F สิบห้า Eagle เริ่มทำการบินตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยได้รับการออกแบบมาเพื่อความเป็นเลิศในภารกิจควบคุมอากาศโดยเฉพาะ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเครื่องบินลำนี้ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศของหลายประเทศทั่วโลก จุดเด่นของ F สิบห้า คืออัตราแรงขับต่อน้ำหนักที่สูงมาก ทำให้สามารถเร่งความเร็วในแนวดิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถเข้าโจมตีศัตรูได้อย่างแม่นยำในด้านการออกแบบ F สิบห้า มีปีกทรงปัดขึ้นสูงหางเสถียรแนวตั้งคู่และหลังคาห้องนักบินแบบทรงฟองที่ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมแก่ผู้ขับขี่ ซึ่งการออกแบบเหล่านี้ช่วยให้เครื่องบินมีความมั่นคงและควบคุมได้ดีแม้ในสภาพการบินที่รุนแรงในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่อย่าง f สิบห้า ex ได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire Radar ที่ทันสมัยและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่อัปเกรดเพื่อให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ด้านอาวุธ F สิบห้า ก็ถือว่าไม่เป็นรองใครติดตั้งปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM รวมถึงระเบิดนำวิถีและอาวุธหลากหลายชนิด การอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบหก มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มพิกัดการบรรทุกและระยะปฏิบัติการ โดยเฉพาะรุ่น f สิบห้า ex ที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง ลูก ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ติดอาวุธหนักที่สุดในโลกอีกจุดเด่นในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการรวมเทคโนโลยีเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่เข้าด้วยกันโดยเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสอง แบบ เอ อี เอส เอ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นและติดตามได้แม่นยำขึ้น ส่งผลให้สามารถโจมตีและป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงยิ่งขึ้น ร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถตรวจจับภัยคุกคามล่วงหน้า แทรกรบสัญญาณเรดาร์ของศัตรูและปล่อยมาตรการตอบโต้ได้อย่างชาญฉลาด ภายในห้องนักบินเองก็ได้รับการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด โดยมีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมด้วยหมวกนักบิน และระบบสื่อสารขั้นสูงที่ช่วยลดภาระนักบิน และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ระบบควบคุมอุณหภูมิและความกดอากาศก็ถูกออกแบบให้สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการรบแม้ว่า F-15 จะเป็นเครื่องบินรบยุคที่ สี่ แต่ด้วยการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทำให้ยังคงสามารถแข่งขันกับเครื่องบินรุ่นใหม่ได้อย่างน่าประทับใจ F-15 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก แสดงให้เห็นว่ามันยังคงเป็นกองกำลังสำคัญในสมรภูมิ และยังคงครองความได้เปรียบทั้งในเรื่องพลัง ความเร็วและความสามารถรอบด้านขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวฉบับเต็มของ McDonnell Douglas F-15 Eagle ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามรีวิวเครื่องจักรทรงพลังอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหรือรถยนต์สมรรถนะสูง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Auto Car Mastar ของเราไว้ด้วยนะครับ